Isuzu X Series คันนี้นะครับ ปี 2014 หรือว่าปี 2557 นั่นเองนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่เบาๆมากเลยนะครับ 529,000 บาท ย้ำนะครับ 529,000 บาท ไม่รวมป้ายทะเบียนนะครับ ลูกค้า อันนี้ป้าย สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศการรีวิวนะครับ อยู่นอกสถานที่กันบ้างนะครับ อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ บริเวณโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีเรานะครับ วันนี้อยู่กับไผ่นะครับ วันนี้เราอยู่กับนี่เลยนะครับ เจ้า Isuzu X Series นะครับ ปี 2014 หรือว่าปี 2557 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ 4 ประตู สีขาวมุกสวยงามนะครับ มีอะไรโดดเด่นน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวติดตามไผ่มาได้เลยครับผม มานะครับ ตอนนี้นะครับก็คือตัว X Series นะครับ ตัวเขาเรียกว่าถ้าเป็นศัพท์วัยรุ่นหรือว่าอันนี้เขาเรียกว่าตัว Isuzu ตัวโลโก้แดงนะครับ ตัวหนังสือแดงนะครับ จะมีสติกเกอร์คาดตรงฝากระโปรงนะครับ นี่คาดแล้วก็มีลายคล้ายๆลายรังผึ้งนะครับ โดดเด่นสวยงามมาแต่ไกลนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu X Series นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟหรี่แล้วเรียบร้อยนะครับ มีไฟ LED นะครับ ตัวนี้นะครับเวลาสตาร์ทนะครับ มันจะมีไฟ LED นะครับ ก็คือช่วยในการมองเห็นในระยะไกลนะครับ เพิ่มในความปลอดภัยมากขึ้น ตัวนี้ ติดสเกิร์ตมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้านี่นะครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะครับ สเกิร์ตแล้วนะครับแม็กตัวนี้นะครับ แม็กตัวนี้เป็นแม็กซิ่งนะครับ ติดมาใหม่นะครับแม็กให้ขอบ 20 เลยนะครับ 265/50 R20 นะครับแม็กสวยงามมากนะครับ แค่แม็กก็ หลายหมื่นแล้วนะครับ ลูกค้ามีปั๊มมาด้วยนะครับ ปั๊มเมมโบมาด้วยนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับอ่ะมิติตัวรถนะครับ โดยกว้างๆนะครับ จากหัวจดท้ายนะครับ สวยงามนะครับ ไล่มาเลยนะครับ หูกระจกเป็นโครเมียมแล้วครับ แล้วก็ มีไฟเลี้ยวตรงด้านข้างด้วยนะครับ เพิ่มในความปลอดภัยทัศนวิสัยที่ดีนะครับ Isuzu นะครับ Highlander โลโก้สีแดงนะครับ รับจากกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ ติดกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นอุปกรณ์แต่งเพิ่มนะครับเนี่ยสีดำสวยงามนะครับ มือจับนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยตัวนี้นะฮะ ไล่มานะครับ ตัวนี้มีแหลกหลังคาให้ด้วยนะครับ ลูกค้านี่ นะแหลกหลังคาก็คือไว้ใส่ของด้านบนนะครับ เพิ่มเวลาเราไปเที่ยวในป่านะครับ เที่ยวออฟโรดนะครับ เราก็ใส่ของได้นะครับ มีเขาเรียกว่า ตัวกันข้างหลังนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับเพิ่มในความสปอร์ต นะครับแล้วก็ในความโดดเด่นสวยงามนะครับตัวนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับสวยงามมากนะครับ แม็กหน้าแม็กหลังนะครับ20ให้มาแล้วนะครับตัวนี้เป็นแม็กแต่งซิ่งสวยงามนะครับโดดเด่นสวยดุนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายตัวนี้ก็มี ไฟท้ายเป็น LED นะครับ LED นะครับไฟ เบรกไฟถอยนะครับไฟเลี้ยวนะครับ โลโก้นะครับ Isuzu X Series มาแต่ไกลเลยนะครับ DDI VGS นะครับ ตัวนี้ เป็นสัญลักษณ์ของ X Series นะครับแล้วก็มีโลโก้ด้านข้างนะครับมีโครเมียมนะแต่ไกลและที่สำคัญนะครับลูกค้านี่นะครับมีกล้องสองหลังด้วยนะครับ เวลาถอยนะครับจะขึ้นภาพตรงข้างบนให้ลูกค้าเลย นะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับลูกค้าก็จะมีไฟนะครับ LED คนท้ายตัวนี้ มิติโดยรวมมาเดี๋ยวพามาดูภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจ ครับฝั่ง ผู้ขับนะครับตัวนี้กุญแจนะครับลูกค้าของ X Series จะไม่มีกุญแจนะครับจะเป็นระบบ Start Stop นะครับนี่นะครับก็คือเข้ามาในรถนะครับ บิดตรงนี้ได้เลยนะครับเครื่องก็จะติดนะฮะ นี่นะครับ สวยงามนะครับเพิ่มความปลอดภัยและทัศนวิสัยที่ ดีมากขึ้นนะครับพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นหุ้มหนังมาแล้วนะครับหุ้มหนังแล้วนะครับแล้วก็ โลโก้นะครับเป็น สีแดงนะครับรับกับกระจังหน้าข้างหน้านะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูเครื่องเสียงภายในกัน ฝั่งเครื่องเสียงนะครับก็จะมี โทนนะครับมิติ เครื่องเสียงฝังในคอนโซลรถเลยนะครับมีเมนูมากมายนะครับเมนูให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์ตั้งค่านะครับ จอนะครับเป็นจอสัมผัสสามารถจิ้มได้นะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้าเวลาถอยนะฮะ นี่มันจะขึ้นภาพส่องหลังให้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เพิ่มความปลอดภัยลักษณะวิสัยมากขึ้นโทนภายในสีดำนะครับเป็นอารมณ์ดุดันนะครับ อารมณ์สปอร์ตดุดันสวยงามเลยนะครับตัวนี้ ก็ให้ ไฟมาเพียงพอนะครับครบครันนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังกัน มิติข้างหลังนะครับของ Isuzu X Series นะครับ 4 ประตูครับ ความสูงจาก ศีรษะถึงเพดานนะครับ กว้างสบายนะครับ เหยียดขาได้สบายเลยนะครับ อารมณ์รถเก๋งยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ นี่ครับสะดวกสบายนะครับ สามารถไปเที่ยวกับครอบครัวได้กันเยอะๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องของเจ้า Isuzu X Series คันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ เครื่อง VGS นะครับ ตัวนี้ให้ ตัวยอดนิยมเลยครับของ Isuzu นะครับ ให้ความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ แรงม้าแรงบิดที่ถือว่าเพียงพอเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา นะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับ ลูกค้า แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมงไม่ว่า รถของคุณลูกค้าจะเสียที่ไหนนะครับ สามารถโทรหาเราได้เบอร์ฮอตไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ Isuzu X Series คันนี้นะครับ ปี 2014 หรือว่าปี 2557 นั่นเองนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่เบาๆมากเลยนะครับ 529,000 บาท ย้ำนะครับ 529,000 บาท ไม่รวมป้ายทะเบียนนะครับ ลูกค้า อันนี้ป้ายเดิมเจ้าของเก่าขอคืนนะ 529,000 บาท รถใหม่ราคาหลักล้านนะครับ รุ่นนี้ ใครสนใจโทรหาไผ่ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota Sure ไว้ด้วยนะครับ โอกาสหน้ามีคันไหนมานำเสนอเดี๋ยวไผ่จะ รีวิวให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ